ชนผมมีปัญหาไหมอ่ะ
ถ้ามึงอยากมีเรื่องมากอ่ะ จัดให้ กูจะกรีดเลือดเนื้อมึง กระเพาะปลา
เหตุการณ์ไม่ดีแล้วครับหัวหน้า
ส่ง iPhone 13 mini ไป
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการ unbox iPhone รุ่นใหม่ แต่ว่าเราเนี่ยซื้อมาเป็นเครื่องสุดท้ายเลยหลังจากที่เราใช้งาน iPhone 13 13 Pro 13 Pro Max มากันประมาณ 3-4 เดือนนะครับทำไมเราถึงเพิ่งจะมาซื้อ iPhone 13 mini กันในป่านนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเคยใช้งาน iPhone 12 mini มานะครับใครยังไม่ได้ดูรีวิว iPhone 12 mini ก็ไปดูได้ที่ช่องตั้มยังนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะข้อเสียของรุ่นมินิคือ 1 ละคุณเพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะครับคุณไปเอาพวก iPhone 13 อ่ะมันจะได้จอที่ใหญ่กว่ามันได้เรื่องของหน้าจอที่ดีกว่าขายต่อง่ายกว่าคือความสุขในการใช้งานอ่ะแม่งดีกว่าเป็นแบบเท่าตัวไปเลยในเรื่องของการใช้งานนะครับแต่ว่า spec มันเหมือนกันนะใครที่อยากจะดูรีวิวของ iPhone 13 mini นะครับอาจจะเทียบกับ 12 mini หรืออาจจะเทียบกับ 12 ก็คอมเมนต์มาด้วยราคาที่มันเท่ากันนะครับเดี๋ยวทำให้แต่ว่าข้อดีของ iPhone 13 mini เท่าที่ผมรู้มานะก็คือว่า 1 ละมันแบตอึดขึ้น 5G ดีขึ้นแบตไม่ได้ไหลเหมือนกับ 12 mini แล้วส่วนตัวนี้จะอึดไม่อึดยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ถ้าอยากจะดูรีวิวหรือว่าจะเป็นกำลังใจให้พวกเราก็ง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แค่นี้เองนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ่ะมาดูข้างในตัวกล่องกันนะครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยครับ iPhone 13 mini นะครับพอดีเลยครับ 13 Pro Max กับ 13 mini เดี๋ยวเราจะมาแกะเครื่องใหม่มือหนึ่งให้กับทุกคนได้ชมกันเลยว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของขนาดในเรื่องของ sizing นะครับส่วนราคานะครับราคาของ iPhone 13 mini จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 26,000 ประมาณนี้นะครับส่วน iPhone 13 Pro Max ก็อยู่ที่ประมาณ 42,000 43,000 นะครับราคาห่างกันเกือบจะเท่าตัวนะครับหนังสั้นชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันมานะครับลืมพูดถึงหนังสั้นเลย <laughs> ถ่ายไว้ตั้งแต่จานก๊อฟยังอยู่นะครับถ่ายไว้ตั้งแต่เนเน่ยังอยู่คิดดูดิโหแบบคิดถึงทีมงานมากนะครับใครคิดถึงเนเน่คิดถึงจานก๊อฟก็คอมเมนต์มาบอกคิดถึงได้นะครับโอเคไหมอ่ะหน้าตาตัวกล่องนะครับตัว 13 mini หรือว่า 12 mini ก็ตามแต่เนี่ยผมจะชอบสีแดงนะครับด้านหลังครับก็จะมี iPhone 13 mini อยู่นะครับแล้วก็รุ่นที่ผมซื้อมาครับ RAM 4 ROM 128 นะครับก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับผมชื่นชมนะ Apple ดีมากนะครับที่รุ่นเริ่มต้นเดี๋ยวนี้นะเริ่มต้นที่128 กิกแล้วนะครับไม่ได้เป็น 64 เหมือนกับสมัยก่อนอันนี้คือสิ่งที่แจ่มมากและผมชอบนะครับอันนี้ซื้อให้ตามคอมเมนต์ใน YouTube เลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยากจะใช้เลยด้วยซ้ำอันนี้พุ่งตรงนะครับอันนี้จัดให้ตามท่านผู้ชมมาเนาะอ่ะแกะกันโบบะครับโบบะแบบน้อยๆ <laughs> one two go แค่นี้แหละครับ ถ้าเป็น Android นี่ได้แกะกันนานกว่านี้นะ เปิดมาด้านในนะครับ เราก็จะเจอกับ iPhone 13 mini นะครับ ขนาดถ้าเทียบกับมือนะ คุณดู ผมเป็นคนที่มือเล็กนะครับ แต่อย่างอื่นไม่เล็กนะ เอ้า
ไม่เล็กนะครับ
จะเล็กมากนะครับ คือเล็กกว่าฝ่ามืออีกคิดดูดิ ตัวเครื่องอยู่ตรงนี้ เอาออกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือแล้วก็ตัวสติกเกอร์ของเขา ซึ่งสติกเกอร์ของ iPhone 13 Pro Max นะครับ แล้วก็ iPhone 13 Series ทุกตัวเนี่ยจะเป็นอันเดียวแล้ว เมื่อก่อนจะมี 2 อัน แล้วก็ขนาดก็จะเล็กลงด้วยนะครับ แล้วก็มีบัตรคสทชนู่นนี่นั่น ด้านในอีกชิ้นหนึ่งที่ให้มานะครับกับมือถือราคา 25,000 นะครับ ก็คือสายชาร์จ Lightning to Type C นั่นเองมันไม่สามารถใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์เก่าๆ ที่มันให้มากับ iPhone รุ่นเก่าๆ อย่างเช่น iPhone XS iPhone 11 อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ คุณจะต้องซื้ออะแดปเตอร์ใหม่ราคา 690 บาท ถ้าจำเป็นต้องใช้หูฟังเนาะ หูฟังในกล่องไม่แถมมาให้ ก็ต้องซื้อหูฟังเพิ่มอีกประมาณ 600 ถึง 700 บาท รวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ 1,500 นะครับ หรือว่าอีกหนึ่ง choice ที่เป็นไปได้ก็คือว่าคุณซื้อ third party มานะครับ อันนี้ผมแนะนำนะ คือต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เขาไม่ได้จ้าง เพียงแต่ว่าผมใช้ iPhone 13 Series อยู่ แล้วก็ได้ซื้อเซตนี้มาใช้ก็จะเป็นเซตที่เป็น ZMI นะครับ ที่เป็น USB Type C ที่เป็น Lightning คือตัวนี้ข้อดีของมันคือมันได้มาตรฐานจาก Apple โดยตรงนะครับเขาไปซื้อ license มาก็จะมีมาตรฐาน MFI ติดมาให้ด้วย แล้วก็มีโลโก้รับประกัน 2 ปีนะครับ มีศูนย์ในไทยผ่านมาตรฐานอย่างชัดเจน คือไม่ระเบิดในราคาที่ถูกกว่านะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ คุณจะได้ทั้งหัวชาร์จ 20 วัตต์แท้ แล้วก็สายชาร์จแบบเนี้ย Lightning to Type C แบบเนี้ยครับ เพิ่มไปด้วยอีก 1 เส้นนะครับ นี่คือขนาดของ iPhone 7 นะครับ ย้ำนะว่านี่คือขนาดของ iPhone 7 คุณดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ ตัวของ iPhone 13 mini เล็กกว่า iPhone 7 อีก แต่ขนาดหน้าจอของ iPhone 7 เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4.7 นิ้ว ส่วน iPhone 13 mini อยู่ที่ประมาณ 5.4 นิ้ว ลักษณะการใช้งานแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่เทียบให้ดูขนาดเลยนะ ความหนาครับ แน่นอนว่า iPhone 7 มันบางกว่า แต่ว่าเทียบพิกัดการใช้งานกันแล้วเนี่ยโหผมว่าไม่ได้แพ้กันเลยนะ iPhone 7 อาจจะดูหนักกว่านิดหน่อยละมั้ง เปิดเครื่องกันครับ มาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPhone เทรงเป็นไง เฮ้ยมันก็ตัวมันก็น่ารักดีนะ มันเหมือนกับ iPhone 12 mini ตอนที่เราได้มาแรก ๆ เลยครับ iOS ที่มันติดมาให้จะเป็น iOS โอ้ 15.0 เนี่ยด้วยความที่เครื่องดองมานานนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค feeling การ touch ก็ตามสไตล์ iPhone 13 mini เลยนะครับ เดี๋ยวขอเล่า spec ก่อนสักนิดสักหน่อยละกัน โอเคไหม หน้าจอนะครับของ iPhone 13 mini ก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 5.4 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus เกือบ 2K แล้วก็ refresh rate หน้าจอยังเป็นแค่ 60 Hz อยู่ CPU ที่เขาให้มาก็จะเป็น Apple A15 Bionic นะครับ ผลิตอยู่บนเทคโนโลยีการผลิตที่เล็กที่สุดแล้วของ Apple คือ 5 นาโนเมตร ชิปโมเด็ม 5G เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เวลาเปิดใช้งาน 5G แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ไหลเหมือนกับ iPhone 12 mini แล้ว แรมให้มา4 กิกนะครับ Storage ให้มา 128 กิกตัวกล้องหน้า 12 ล้านนะครับ กล้องหลัง 12 ล้าน 12 ล้านหลัก แล้วก็ Ultra Wide แบตเตอรี่เนี่ยให้มาน่าจะประมาณ 2,000 กว่ามิลลิแอมนะครับ Fast Charge 18 วัตต์หรือว่า 20 วัตต์ก็ได้นะครับ แล้วก็มี Wireless Charge ให้ มีการกันน้ำกันฝุ่น IP rate 68 นะครับ แล้วก็สามารถจะจมน้ำได้ลึก 6 เมตร 30 นาที พอการเชื่อมต่อครับยังเป็น Lightning อยู่ ซึ่งถ้าเป็นผมคนที่ใช้งานกับ device ที่เป็น MacBook กับ device ที่เป็น Android ผมไม่ชอบ แต่ถ้าเป็นแฟนคลับ Apple น่าจะชอบนะครับ เพราะว่ามันใช้หัวชาร์จร่วมกันได้กับ AirPods ใช้ร่วมกันได้กับ iPad Gen 8 Gen 9 อะไรแล้วก็ iPhone รุ่นเก่าๆ ก็ใช้ร่วมกันได้นะครับลำโพงคู่ครับ เสียงค่อนข้างโอเค แต่ว่าเบาไปนิดนึงถ้าสำหรับผมนะครับ ราคาครับเริ่มต้นอยู่ที่ 25,900 บาท แพงไหมแพงกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ว่าได้ ROM ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ CPU ที่แรงขึ้น ได้จอที่ดีขึ้นสำหรับผมก็โอเค feeling การ touch ดีครับ ผมต้องบอกก่อนว่าตอนที่ผมใช้ iPhone 12 mini อะครับ ปัญหาที่ผมเจอคือขอบขอบจอมันเนี่ย มันจะ touch ไม่ค่อยติด ผมไม่แน่ใจนะว่า 13 mini ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า 12 mini เป็นครับ อันนี้ผมชี้แจงเลยว่าเวลาใช้งานเนี่ย 12 mini ขอบขอบเนี้ยมันกดไม่ค่อยติดว่ะ ไม่รู้เพราะอะไรวะ หรือว่าจะเป็นพวกฮาร์ดแวร์ gen แรกของ Apple มั้งไม่ทราบนะครับ ใครที่เจอก็คอมเมนต์บอกด้วยกันได้ แต่ผมเป็นนะครับ แล้วก็ความสว่างหน้าจอของ iPhone 12 mini เนี่ยนะครับ มันจะสว่างไม่เท่ากับพวก iPhone 12 ในสมัยนั้น 13 mini เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องเร่งแสงสว่างหน้าจอสูงขึ้นนิดนึงแนะนำอย่างอีกนิดนึงก็คือตัวเคสกับตัวฟิล์มที่ใช้กับ iPhone 13 mini หรือว่า 12 mini ก็ตามแต่เนี่ยนะครับ พยายามเลือกแบรนด์ดีๆ เพราะว่าถ้าคุณไปใช้ฟิล์มไม่ดีนะครับ เวลาเราใส่เคสอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะดันขอบได้ง่าย เพราะว่าจอมันเล็กนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตค่อนข้างผลิตน้อยนะครับ หรือว่าเคสก็ตามแต่ครับ บางทีเนี่ยเคสมันจะใส่ไม่ลงล็อก หาเจ้าที่มันดังๆ จะได้จบปัญหาได้ง่ายกว่า อันนี้แนะนำไว้เลยนะครับ เรามาถ่ายรูปกันสักนิดสักหน่อยดีกว่า สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเทียบกับ 13 Pro Max ข้างหลังให้ได้ดูกันนะครับ กล้องแม่งดีนะ ผมชอบอ่ะ ดูมันสิครับ iPhone เนี่ยเวลาเราถ่ายเสร็จใหม่ๆ ถ้าเป็น iPhone 13 Series นะครับ เวลาถ่ายเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันจะใช้เวลาโหลดนานนิดนึง มุมมองก็กว้างนะครับ รายละเอียดก็ดี เป็น 12 ล้านพิกเซลที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่มีคุณภาพอ่ะ คุณดูดิ ชัดกริบนะครับ แล้วก็ HDR ดี การเก็บสีดี ทำตัวเหมือน Android ขึ้นทุกวันแล้วอะ <laughs> แล้วก็อันนี้คือผมใช้โหมด Studio Light นะครับ หน้าก็จะขาวผ่องเป็นยองใย แล้วก็แบบการตัดขอบก็โอเคนะ ไม่ได้แย่เลยคุณดูดิ ถ้าเทียบกับ iPhone Gen เก่าๆอ่ะ iPhone 13 นี่คือแบบ the best แล้วนะครับ วิดีโอกล้องหน้าครับ นี่คือสิ่งที่มันดีงามที่สุดแล้วเท่าที่สมาร์ทโฟน rate ราคานี้จะให้ได้คือ 4K 60 เฟรม per sec ครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสมาร์ทโฟน Android 4K 60 หรือ 4K 30 เนี่ย ผมต่อให้เป็น Samsung หรือว่า Sony เลยนะ เอาแบบไปใช้งานจริงอ่ะสำหรับผมอ่ะผมไว้ใจ iPhone 13 Series ที่สุดแล้วจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวดูวิดีโอกล้องหน้ามันนะ สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ iPhone 13 mini นะครับ 4K แบบ HDR นะฮะ 4K 60 ด้วย ดูความลื่น ดูการเกลี่ยสี ดู HDR ที่มันทำมาให้ดิโหแบบกล้องใหญ่อายอ่ะเอาใช้คำนี้สั้นๆ จบนะครับ ไม่ต้องดราม่ากันเยอะ ทีนี้กล้องหลังครับนี่กล้องหลังมี 2 เลนส์มาให้นะครับ ก็คือเลนส์หลัก 12 ล้านนะครับ Depth of Field ดีมากนะครับ เหมือนรูรับแสงจะกว้างขึ้นนะ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยใหญ่ขึ้น การวางตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเราเทียบกับ iPhone 12 12 มันจะเป็น 1 2 ไล่ลงมาแถวเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าพอเป็น 13 mini เนี่ยมันจะเป็นเฉียงๆ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้น แล้วก็มันจะเป็นจะต้องเว้นพื้นที่ไว้ให้ทำตัวเซ็นเซอร์ shift หรือว่ากันสั่นในตัวเซ็นเซอร์ด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับของ Apple ที่สุดเหมือนกันครับ โคตรพ่อโคตรแม่กว้างเลยครับ กว้างแบบกว้างระเบิดอะ อยู่แค่เนี้ยห่างกันประมาณไม่ถึงฟุตด้วยซ้ำอ่ะผมให้เลยฟุตหนึ่งแล้วคุณดูมันเก็บได้โหสุดล่าฟ้าเขียว และนี่คือ Depth of Field ที่คุณได้ครับ เวลาคุณจ่ออะไรใกล้ๆ สุดจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วดูขนาดตัวมันเว้ยเดี๋ยวผมให้ดูขนาดแบบที่ผมใช้ปกติจริง ปกติเวลาผมซูม top view เนี่ยผมจะซูมประมาณนี้ แล้วคุณดูขนาดมาดิคือแม่งไม่เหมาะสมกับโต๊ะเลยอ่ะต้องแบบต้องซูมมาให้ดูอ่ะว่าเออเฮ้ยอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย และนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับคือคุณภาพที่มันได้มาเนี่ยสำหรับการถ่ายภาพนะ เมื่อเทียบกับขนาดหน้าจอความง่ายความสะดวกเนี่ยโอ้โห1ล้านเต็ม10เอาไปเลย ก็เอาเป็นว่าสุดครับเท่าที่โลกมนุษย์ใบนี้ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับแล้วก็วิดีโอครับ 4K 60 แบบ HDR Auto Focus ไม่ต้องสืบครับ ใช้คำนี้เลยนะว่า Auto Focus ไม่ต้องสืบ คุณดูในกล้องก็ได้เนี่ยผมถอยไกล ผมถอยใกล้ Auto Focus แบบกล้องมืออาชีพอะแล้วก็ในระหว่างที่เราถ่ายเนี่ยเราก็สามารถซูมดิจิตอลได้ เห็นไหมมันเป็น 4K 60 ที่แบบ smooth แล้วเวลาเราซูมเข้าซูมออกอะ scroll view แม่งนุ่มมาก แล้วนี่คือเลนส์ Ultra Wide ครับ คุณดูเลนส์ Ultra Wide เวลาถ่าย 4K 60 นะ ดูนะ นี่คือ Ultra Wide 4K 60 เนี่ย แล้วคุณสามารถซูมได้อีกอะซูมแบบซูมดิจิตอลอะแบบนุ่มๆอะมีเรื่องของวิดีโอแบบภาพยนตร์ให้ด้วยนะครับ หรือว่าโหมด Cinema Mode นั่นเองนะครับ เวลาถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็มาปรับค่า F ย้อนหลังได้ จบ นี่คือสิ่งที่มันเก่ง แล้วเดี๋ยวผมจะเทียบขนาดกับ 13 Pro Max ให้ดู โอเคไหมเดี๋ยวแกะเครื่องใหม่ฟริ้งฟริ้งมาให้ชมกันเลยนะครับกับ 13 Pro Max โอเค นี่ 13 Pro Max ปกติผมใช้ 13 Pro Max อยู่แล้วนะครับ เป็นสี Sierra Blue นะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ แกะครับไม่มี 2 จึกเบาๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหม1จึก 2 จึก แถมให้นะครับ อันนี้แถมให้ ไม่เคยแถมให้ในคลิปไหนเลยนะเว้ย นี่กันเองเลยเนี่ย ซื้อมาแล้วก็แกะเพิ่มให้เลย คุณได้กำไรนะเนี่ย แต่ผมขาดทุน <laughs> ร้องไห้นะครับ อ่ะ นี่คือสีทองนะครับ เรียกว่าสี gold นะครับ จาก iPhone 13 Pro Max นะครับ ด้านหลังของกล้องครับก็จะประมาณนี้ ด้านหลังเนี่ยของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยนะครับมันจะเป็นผิวแบบด้าน สังเกตดูว่ามันแทบจะไม่มีรอยนิ้วมือผมเลยเห็นไหมแต่ iPhone 13 mini เนี่ยรอยนิ้วมือเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็เวลาโดนแดดมันก็จะสะท้อนอย่างเงี้ยแต่ว่า 13 Pro Max ไม่เป็น มีความแบบเรียบหรูแล้วก็ดูแพงกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ เลนส์กล้องก็เปลี่ยนไปนะครับ 13 Pro Max ก็จะเป็นเลนส์แบบ 3 ชิ้นเลนส์แล้วก็ตรงชิ้นเลนส์เนี่ยก็จะเป็นเงานะครับ ส่วน 13 mini ก็จะเป็นด้านแล้วก็มีแค่ 2 เลนส์เป็นเฉียงๆกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเฉียงเหมือนกันนะ ดูขนาดหน้าจอครับ ให้ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วอะขนาดหน้าจอต่างกันเยอะนะครับ 13 mini กับ 13 Pro Max เหมือนเดิมเลยนะครับ คือผมไม่ชอบ wallpaper ที่มันติดมาเลยกับ iOS 15 นี่ ต้องสีนี้สิ จะได้ดูรวย โอ้โห สุลต่านนะผมบอกเลย Wallpaper นี้กับ iPhone 13 Pro Max สุลต่านสัตว์นะครับ ส่วน iPhone 13 mini ก็จะดูแบบน่ารักน่ารักแอบแบลแอบแบลอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไว้นะครับ เวลาเราแบบ touch อย่างเงี้ยครับ มันดูไม่ค่อยต่างนะ ถ้าสำหรับผมนะ เพราะว่า 13 mini จอมันเล็กไง refresh rate 60 กับ 120 ในจอใหญ่เงี้ยมันก็แบบดูลื่นเหมือนกัน แล้วก็ touch ติดนิ้วด้วยกันทั้งคู่ครับ จอเป็น OLED ด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า response เนี่ยแน่นอนว่า 13 Pro Max มันดีกว่า คือใหญ่สุดกับเล็กสุดเนี่ยคุณดูเวลาวางบนฝ่ามือดิ 13 Pro Max ก็คือแบบกินพื้นที่จนหมดอะแต่ว่า 13 mini นี่คือเหลือเฟือดูเลยเนี่ยเทียบน้ำหนักเทียบความหนากันผมว่า 13 Pro Max หนักกว่า 13 mini ประมาณแบบสัก 30% เลยนะ ก็มาแกะกล่องให้ได้ดูกันนะครับ ระหว่าง iPhone 13 mini แล้วก็พอดีซื้อ iPhone 13 Pro Max เพิ่มมาอีกเครื่องหนึ่งก็เลยแกะมาให้พร้อมดูกันเลยนะครับ เทียบใหญ่สุดกับเล็กสุดไปในตัวเนาะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ หนังสั้น อันนี้เราทำไว้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ทีมงานเซตเก่ายังอยู่เนาะใครที่คิดถึงทีมงานคนไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันทีมงานผมแวะเวียนเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าผู้ชมอยากจะดูนะ ก็เลยจัดให้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเครื่องมินิเท่าไหร่ เพราะว่าเคยใช้ 12 mini แล้วก็ไม่ประทับใจ แต่ว่ารอบนี้จะให้โอกาสน้องเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ มีอะไรที่อยากจะฝากให้เราทดสอบก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ให้เทียบกับ Android ตัวไหน ให้เทียบกับ iPhone ตัวไหน เทียบกับ gen เก่า gen ใหม่ยังไง คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวจัดให้ในรีวิวเต็มนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์จากคลิปก่อนหน้าหลาย ๆ คลิปนะครับที่ไม่ได้เข้ามา support ในคลิปนี้นะ แต่ว่าพูดให้เขาหน่อยแล้วกันก็หัวชาร์จ ZMI นะครับ เพราะว่าซื้อ iPhone รุ่นใหม่มาเขาไม่แถมหัวชาร์จแล้วก็ซื้อแบบนี้ก็จะคุ้มกว่านะครับ มีประกันศูนย์ไทยให้ 2 ปีนะครับ เคสจากร้าน 425 ดีกรีครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้หน่อยแล้วกันนะครับเขาเป็นผู้สนับสนุนผมรอบที่แล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้วแหละนะครับ แล้วก็ไม่จ้างอีกเลย <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมครับ ไปกดไลค์กด Subscribe ช่องตั้มยังด้วยนะครับ ใกล้จะครบ 500,000 Subscribe แล้ว ขอบคุณมากครับ <laughs> บ๊ายบาย
บัดนี้ตัวข้า จะลา ไปกินกระเพาะปลา ตรงท้อง อกหักแต่บอกเมียไม่ได้